เอริค เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจหลังพาทีมเอาชนะเรดดิ้งเข้ารอบ 16 ทีม FA คัพเอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชมลูกทีมที่แก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่แพ้อาร์เซนอลและทำผลงานได้ดีขึ้นคว้าชัยชนะ 2 นัดติดต่อกัน ล่าสุดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเรดดิ้งไป 3-1 เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย FA คัพพร้อมชื่นชมคาเซมิโร่เป็นพิเศษ ถ้าคุณมองทุกอย่างจากมุมมองของผลการแข่งขัน ใช่เรากลับมาจากความพ่ายแพ้ได้ แต่ผมก็มีความสุขกับผลงานในการเจอกับอาร์เซนอลเราทำผิดพลาด และเราต้องแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้น และตั้งแต่นั้นมาเราก็มี 2 ฟอร์มการเล่นที่ดี และ 2 ผลการแข่งขันที่ดีเกมนี้แนวทางที่เราเล่น และการเคลื่อนที่นั้นดีมาก จริงๆ และเรามีโอกาสหลายครั้งเลย ส่วนคาเซมิโร่เมื่อคุณดูโปรไฟล์และผลงานของเขากับเรอัลมาดริดมันสุดยอดมากเลยนะเขาเล่นในระดับนั้น และคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 สมัย และมีอิทธิพลต่อเราอย่างมาก ขณะที่แอนโทนี่เขากำลังปรับปรุงตัวเอง ผมคิดว่าเขายังพัฒนาได้อีกเขาผ่านบอลได้เยี่ยมเลย ในจังหวะทีมได้ประตูแรก งานนี้ไม่รู้จะหนักหนาแค่ไหนเมื่อคริสเตียน อีริคเซนมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องใช้ไม้ค้ำตอนที่เดินทางออกจากสนามหลังเกมที่ต้นสังกัดชนะเรดดิ้งในศึก FA คัพ ควันหลงจากศึก FA คัพรอบ 4 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเรดดิ้งไป 3-1 ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามมีเรื่องให้เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงต้องเป็นกังวลเสียแล้วหลังมีคลิปเผยให้เห็นชัดเจนว่าคริสเตียน อีริคเซนกองกลางคนสำคัญถึงกับต้องใช้ไม้ค้ำในการออกจากสนามหลังถูกแอนดี้คาโรนอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลของเรดดิ้งทำฟาวล์หนักใส่จนเล่นต่อไม่ไหวถูกเปลี่ยนตัวออกมาในนาทีที่ 57 ของเกม และเป็นเฟรดที่ลงมาแทนส่วนคาโรนรอดตัวไม่โดนใบเหลืองแต่สุดท้ายไปพลาดโดนใบเหลืองต่อด้วยทำฟาวล์คาเซมิโร่จนโดนใบเหลืองที่ 2 กลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปในนาทีที่ 65 สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมนัดต่อไปเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในวันพุธนี้